สวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บครับ Q&A ยังอยู่กับพี่หนึ่งไฮ้เซอร์วิสนะครับ พี่ถามหน่อย ไอเด็กซิ่งแถวบ้านนะมันชอบคุยกันเลย เฮ้ยรถย้วยว่ะ ต้องทำอะไรต้องอัดโช้คเหรอพี่ อัดโช้คนี่กี่ตังค์พี่ เด็กมันฝากมาถาม มันเห็น Q&A แล้วมันศรัทธาพี่อ่ะ อัดโช้คไหม
เฮ้ย
อัดโช้คดีกว่าเอออะไรเงี้ย
เฮ้ยถ้าถามเรื่องอัดโช้คอะไรเงี้ยเป็นผมนะผมไม่แนะนำครับไม่แนะนำครับ
อ้าว
มันไม่ใช่ต้นเหตุของปัญหา
ครับ
ต้นเหตุปัญหาก็คือว่าน้ำหนักรถที่เราบรรทุกอยู่
อ่า
กับสปริงที่เราใช้มันไม่เหมาะสมกัน
เรานี่เราไม่พูดถึงเรื่องโช้คเลยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวดีครับมันเราอัดโช้คมันทำไมมันไม่ผิดอะไรอ่ะทำไมต้องไปอัดมันด้วยอ่ะ
อ๋อต้องไปอัดมันแบบไปชก
<laughs> ไม่ใช่แล้วครับ
อ๋อไม่ใช่พี่ไม่ใช่
คือมันต้องอย่างนี้ก่อนคือว่ารถทั้งคันเนี่ย เราลองนึกสภาพนะ ทุกคนน่าจะผ่านมารถทั้งคันเนี่ยโช้คแตกอ่ะโช้คแตกโช้ครั่ว ถามว่ารถมันทรุดไหม
อืมน่าคิดนะไหนตอบสิ อ่า
<laughs> มันก็ต้องไม่ทรุดเพราะหน้าที่หลักของโช้คอัพอ่ะคือทำงาน
ครับ
support จากสปริงอีกทีนึง
สปริง
หน้าที่หลักของสปริงเนี่ยก็คือการรับน้ำหนักรถทั้งคัน
ครับ อ่าฮะอ๋อ
และอาการที่โช้คมันรั่วหรือย้วยเนี่ยเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าสปริงมันนิ่มกว่า
ก็คือรถ standard ก็จะเผื่อนิ่มๆให้นุ่มๆขับสบายๆไว้ก่อน
ใช่ครับความเข้าใจเราคิดว่าอย่างนั้น
อ่าฮะ
แต่ความว่านุ่มกระด้าง
ครับ
หรือแข็งเนี่ยเราลองนึกดูเราเคยใช้โช้คที่ปรับได้ไหม
ครับ
ทำไมมันปรับให้นุ่มแข็งกระด้างได้ทำไมไม่ปรับที่สปริง
พี่หนึ่งพูดก่อนเดี๋ยวว้าแป๊บนึง
<laughs> คือหลักการง่ายๆครับคือความกระด้างเนี่ยมันมาจากโช้คอัพมันไม่ได้มาจากสปริง ส่วนตัวสปริงเนี่ยมันทำหน้าที่รับน้ำหนักมันไม่ได้สร้างความกระด้าง ทั้งสองตัวก็ทำงานร่วมกัน
พี่หนึ่งอธิบาย
ครับ
เดี๋ยวผมถือให้พี่จิ้มไป
นะครับ ก็เนี่ยอันเนี้ยก็คือสปริงนะครับและอันเนี้ยนี่แหละกระด้างอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ มันมี soft กับ hard มันปรับให้แข็งก็ปรับไปทาง hard ปรับให้ทาง soft ก็มันก็จะนุ่ม มันไม่เกี่ยวกับความกระด้างจากสปริง แต่สปริงเนี่ยมันเป็นตัวรับน้ำหนักที่เราบอกว่าหลังห้อยหลังห้อยเราไปอัดโช้คผมถามหน่อยใช้ได้กี่วันมันก็ห้อยเท่าเดิม แต่ถ้ากลับกันเราไม่อัดโช้คเราเปลี่ยนสปริงให้มัน match กับน้ำหนักที่เราใช้ ยังไงเนี่ยมันก็จบไม่ห้อยแล้ว แล้วก็ไม่ต้องอัดโช้คด้วย
แจ๋วเลยก็คือเปลี่ยนสปริงอันนี้คือหน้าที่ของมันคือรับน้ำหนัก
ใช่ครับ
ทำงานคือรถไม่มีโช้คมีสปริงก็ยังอยู่ได้
ใช่ถูกต้องแล้ว
แต่จะดึงโช้คก็เข้ามาหยุดการเต้นของสปริง
ใช่เลยครับ
โอเคครับ
ใช่เลยครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็อย่างนี้ก็อัดโช้คอัดอะไรก็เป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุ
มาถูกต้องครับถ้าปัญหาเรามาจากตรงนั้นนะ ก็คือการแก้ปัญหาปลายเหตุ
คนละเคสกับการซ่อมการอะไรคนละเรื่องนะครับแบบ
อ่าใช่ครับ
อยากเกาะก็ไปอัดโช้คผมว่าก็อย่างที่พี่หนึ่งบอกคือไม่ใช่ประเด็นสำคัญ
ใช่ครับ มันก็คือประเด็นรองลงมาอีกทีหนึ่ง ถ้าอยากให้รถมันโคลงตัวน้อย เปลี่ยนสปริงแต่ถ้าอยากให้รถมันกระด้างขึ้น
ครับ อ้าว
ทำที่โช้ค
เปลี่ยนสปริงค่าเคแข็งขึ้นพอมันคำว่าแข็งปุ๊บมันต้องกระด้างดิพี่ พี่หนึ่งว่าไงครับตรงนี้
ไม่เสมอไปครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีการทำสปริงเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปมากมายแล้ว เมื่อก่อนเราก็ใช้เป็นเหล็กธรรมดา แล้วก็รีดขึ้นมาเป็นเนื้อสปริง พอเหล็กมันผ่านความร้อนแล้วก็ความกดดัน มันก็เกิดความเครียดในเนื้อเหล็กสูง ความกระด้างมันเกิดจากสปริงเป็นไปได้สูงมาก แต่ณปัจจุบันเนี่ยอย่างแบรนด์เนี้ยสปริงเขาทำจากไทเทเนียม ความเครียดในเนื้อสปริงเขาต่ำมาก จนทำให้ตัวสปริงเองเนี่ยเอาไปบวกกับโช้คอะไรมันก็นุ่มหมด เพราะนั้นเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่เหมือนเดิม
อ๋อแล้วก็เบาด้วย
ใช่ครับได้เบาด้วย
ที่ผมรู้สึกว่ามันเบามากเลยนะแล้วแต่ก่อนที่ถือไม่ได้นะพี่อย่างนี้นี่มือสั่นแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมทำไมโช้คซิ่งยุคใหม่ๆถึงไม่กระด้าง
ก็คืออย่างแรกก็คือเรื่องสปริงก่อน ถ้าสมมุติว่าผม ทำให้สปริงมันต่ำกว่าน้ำหนักของรถ ผมต้องทำโช้คให้แข็งถูกไหมครับ ไม่งั้นรถมันย้วยเยอะ ความกระด้างก็ตามมาถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าผมเอาสปริงเนี่ยให้เหนือกว่าน้ำหนักของรถ ผมก็ต้องทำโช้คให้นุ่มๆถูกไหมครับ อารมณ์ความรู้สึกนุ่มมันก็ตามมา
ครับ
จบไหม
นุ่มเนี่ยคือนุ่มจังหวะบัม
ใช่ครับ
อ๋อ
คือถ้าเป็นสปริงมันนิ่มๆ เวลามัน bump มันก็ต้องปึ้ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้โช้คมันแข็ง เพื่อให้มัน bump ไม่ถึง
ครับ
เพื่อที่กันรั่วกันแตก เพราะฉะนั้นความกระด้างมันก็จะมาตึ้งอย่างนี้
อ่า ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้สปริงที่แข็งขึ้น แล้วเราใช้โช้คที่ bump เร็วขึ้น นุ่มขึ้น มันก็จะเกิดอย่างนี้ มันไม่ถึง
ครับ
แล้วความกระด้างมันจะเอามาจากไหน มันหมด มันไม่เหลือ
ครับ อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับเราคุยกันด้วยความจริงกับพี่หนึ่งไฮ้เซอร์วิสครับพี่ก็จบเป็นแค่นี้นะครับเดี๋ยวลองกลับไปลองทวนหลายๆรอบดูผมว่าเรื่องนี้ไม่ยากที่จะเข้าใจ นะครับขอบคุณพี่หนึ่งมากนะคร
ครับคัรับสวัสดีครับ
บ ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ